องค์พระนารายณ์องค์สมเด็จ พระนารายณ์แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ระเบิดไกล ยิ่งใหญ่ เกิดอยู่แดนแผ่นดินวัฒนธรรมคือความเลิศล้ำของชนชาติชาวไทย แผ่นดินปู่ย่ารักษาไว้คือความเป็นไทยในถิ่นเมืองลพบุรี ของดีๆของเสเมืองเราโวฝรั่งเห็นโอ้โหเรื่องลือโชวัฒนธรรม ปรางสามยอดตั้งตระหง่านงามล้ำสมค่าความงามให้ลูกหลานภาคภูมิใจ มีเรื่องราวกล่าวขานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออิทธิฤทธิ์ขององค์พ่อพระกาฬบนบานสารกล่าวตามต้องการพ้นทุกข์ทรมานสุขสราญสิ้นลำเค็ญเสียงลิงเสียงร้องดังกระชอนนี่คือเสียงวานอนของคนลพบุรี ต่างชาติต่างชื่นชมยินดี คนลพบุรีมีเสียยี่โตจีนเลง ลพบุรีมังคีบี ลพบุรี มังคีบี
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม
และกลุ่มแก๊งอาชญากรรม ซึ่งเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมประเภทต่างๆ ตามสถานการณ์ความรุนแรงของอาชญากรรม ที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายอย่างเข้มข้น
เราเริ่มต้นมาทักทายกันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ดีเจปุ๊สุรสิทธิ์นะฮะเคเบิลทีวีจังหวัดลพบุรีกับบริการดีเดย์วาไรตี้หรือว่าดีเดย์ทีวีนี่ฮะมาดูมาชมกับบรรยากาศที่ดีในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ต้อนรับเทศกาลงานปีใหม่นะฮะอีกไม่กี่วันกี่เดือนที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับงานนี้นะฮะพันตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มรักษาราชการแทนผู้บังคับ การตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะฮะบอกว่าการระดมกำลังการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2556 เวลา 4 โมงเย็น หรือ 16 นาฬิกาในช่วงเย็นๆสักนิดหนึ่งแต่ยังไม่เย็นมากเท่าไหร่นะฮะนี่ก็คือณบริเวณวงเวียนเทพศรีหรือว่าวงเวียนพระนารายณ์ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้จัดมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมและลดความรุนแรงของอาชญากรรมโดยการเน้น การปราบปรามจับกลุ่มและปิดล้อมตรวจค้นตามสถานที่เสี่ยงบุคคลเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มแก๊งอาชญากรรมซึ่งเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรมประเภทต่างๆตามสถานที่รุนแรงของอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี นะฮะนั่นคือท่านผู้ว่าธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านใหม่นี่แหละครับโดยมีพันตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด บุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับบรรยากาศดีๆตรงนี้นะฮะก็มีนักข่าวเยอะแยะที่ไปร่วมกันทำข่าวพร้อมกับที่ดูการ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยแทนนะฮะในระหว่างช่วงที่ พระบรมของเราจะเสด็จมาที่จังหวัดลพบุรีวันที่ 25 ที่ผ่านมานี่แหละครับเมื่อวานนี้เองครับคุณผู้ชมและก็นำบรรยากาศนี้มาเป็นบรรยากาศแรกที่มาฝากคุณเลยนะฮะได้ดูได้ชมดีเดย์วาไรตี้ประจำสัปดาห์นี้กันแบบสบายๆพร้อมกับมีข่าวสารบ้านเมืองทั่วๆไปนะครับมาฝากคุณนะครับทางที่คุณได้ดูทีวีของเคเบิลจังหวัดลพบุรีของเรานะฮะ นี่คือบรรยากาศแรกครับผม
ทุกคนพนมมือ
เราจะได้ นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในแต่ละครั้งว่าเราได้มี
ตุเอกสมหมายประสิทธิ์รองผู้บังคับการ และผู้บังคับบัญชา นำ
เนื่อง ต้องขอแรงใจจากพวกเรานะครับได้กรุณาดำเนินการอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง
ท่านธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีรับกล่าวรายงาน สั่งแถวจาก
ให้พี่น้องประชาชนนั้น รวมถึง ผู้ที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดลพบุรีนั้นได้มีความมั่นใจ เชื่อใจพวกเรามากขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกสำคัญมาเยือนจังหวัดลพบุรีเราหลายคณะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มี คณะครม.สัญจรที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดลพบุรี ก็จะ
ตัดนิดนึงเลยก็ได้ครับ
ให้รับทราบถึงเป้าหมายการปฏิบัติงาน ของตำรวจภูธรจังหวัด โดยมีเป้าการระดมกวาดล้างอาชญากรรมที่กำหนดในครั้งนี้ หากสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวนมากเท่าใด ก็จะส่งผลให้พี่น้อง
สีแดงที่เกาะสีแดงไว้เนาะแล้วก็ชุดขาวเกาะสีนี้ไว้ ในส่วนของเห็นว่ามีอสมนะครับอสมเชิญครับอสมครับแล้วก็ในส่วนของอาสาสมัครนะครับ เชิญครับ
ท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธร ท่านผู้แทน ผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาคหนึ่ง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อนข้าราชการตำรวจ ทหาร อาสาสมัครประชาชน
หลงแถวตอนที่2ไว้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอในส่วนของรสเนาะรอส่วนรส
รวมกำลังปฏิบัติจำนวน 500
เป็นคู่ไม่แถวเป็นแถวต่อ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 สองแถวครับ ของทหารเชิญทางนี้ครับพี่เชิญครับ
กรรมในครั้งนี้ได้สนธิกำลังจากบุคลากรของ
เปิดแล้วเปิดใหม่สดใสยิ่งกว่าเดิม เปิดท้ายขายของตลาดนายมาร์เก็ตตลาดนายมาร์เก็ตทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีของอาทิตย์สินค้าเกรด A คุณภาพแบรนด์เนม ยกมาไว้ที่นี่ที่เดียวจบครบครัน ตลาดนายมาร์เก็ตเปิดแล้วเปิดใหม่ สินค้าอุปโภคบริโภค ครบครัน ของฝากของดีมากมาย สินค้าร้านอาหารคอยบริการสนุกสนานกับลานกิจกรรม ซุ้มดอกทานตะวัน อย่าลืมบอกกันต่อๆติดร้านคอเพลง เพื่อชีวิตเดือนเพ็ญเรือนเพลง ถนนสายดนตรี สะพาน8ป่าหวาย ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีของอาทิตย์ตลาดนายมาร์เก็ตมีแต่ความก้าวหน้ามั่งคั่งโชคดี ร่ำรวย บรรยากาศดีทำธุรกรรมแบบชิลๆครบจบที่เดียว ตลาดนายมาร์เก็ต ตลาดนายมาร์เก็ต เปิดท้ายขายของตลาดนายมาร์เก็ตแหล่งรวมผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์เนมทุกยี่ห้อ บอกกันต่อๆคุณภาพสินค้าที่นี่ธรรมชาติบรรยากาศดี สะดวกสบายไม่แออัด รถไม่ติด อย่าลืมบอกกันต่อๆตลาดนายมาร์เก็ต ตลาดนายมาร์เก็ต เปิดท้ายขายของทุกๆวัน ทุกๆวันจันทร์พฤหัสบดี เชิงสะพาน 8 ป่าหวาย ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เปิดแล้วบอกกันต่อๆเปิดแล้วเปิดใหม่ สดใสยิ่งกว่าเดิม เปิดท้ายขายของตลาดนายมาร์เก็ตทุกวันจันทร์ และวันพฤหัสบดีของอาทิตย์บอกกันต่อๆตลาดนายมาร์เก็ต ตลาดนายมาร์เก็ต